นี่พี่น้อง เบื้องหลัง เศร้าหับหับ
<laughs> วางได้ลูก
โอ้ปาดพ่ออาบน้ำไหมติ
บ่ได้อาบน้ำ
บ่ได้อาบน้ำปาดตัวจังได๋
ยัง
ยังใจ
ปาดตัว บ่ธรรมดา
โดนไปพ่อนี่จังนี่ได้เรียนแบบนี้
สิบ่ โอ้ สิบ่กันหลายเดือนอยู่บ่ กับมันโดนเที่ย ปาดตัว คันบ่ได้วอร์มมานี่เซ็ตหมากกองดองเลย
เออ
อุตส่าห์ไปลักวอร์มอยู่ตั้งว่า30 40นาที
โอ้ว่าอยู่ในครัวอีพ่อเฮ็ดหยังฝากเนี่ยบ่ว่าซั่น
กอแกก็กระโดดตามๆมัน
โอ้เธอบ่เที่ยโดดว่ามันตั่ว
โอ้ยคันบ่วอร์มนี่ ลมค่านี่เลยดิกล้ามเนื้อมันสิสิกต้องไปทาน้ำมันนวด
โอ้ตายเลย
ฮะกล้ามเนื้อมันสิสิก
เอาพ่อของพ่อทุนหารอบอ้าปากล้มเฮากะตานี่แหม
โอ้ยถ้า2 ล้านวิวสิ20 รอบเลย
ใส่ได้อยู่เด้ล่ะเนาะ
ตอนแรก
15
เป็นนวดสัก2 ชั่วโมง
โอ้มองได้ล่ะเพิ่นว่าสิพาไปนวด
จักนี่
มาหาเบาเด้อ
มาหาบ่เด้อไผสิ
เออบอกเบื้องบนกัน เออมาหาเบาเด้อ บ่ได้เด้กล้ามเนื้อสิไปเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้มือแรงจังยังเป็นยังล่ะบัดนี้ส่วนสิบอกส่วนนี่จังส่วนเอวเอวใส่
พี่น้อง1 ชั่วโมง
อุ้ยเอาสิใส่ไปนะ
ฮะ
บ่สิมา
1 ชั่วโมงกัน40 นาที
โอ้
ไม่ได้สด มาขาหลอกเหงื่อแตกเต็มเสือเบิดเลย
ดีเรื่องไปได้15รอบ
ปาดพ่อคือเก่งแท้วะ
ก็บ่ได้ว่าเก่งกัดแขว
รู้แล้วว่าเก่ง
กัดแขว
เก่งอยู่เด้ตั้งแต่เด็กน้อย
ย่านพี่น้องนะ
เด็กน้อยเกิดใหม่ก็ยากอยู่เด้ เด็กน้อยเกิดใหม่ก็ยากอยู่บ่แต่เด็กน้อย
บ่ดิ
แต่หนูนี่แหละ
พ่อได้นั่งบ่ฮึแล่นไปแล่นไปพ่อได้นั่งบ่
นั่งมองไหน
เฮ้ยผมเห็นอยู่จังได๋จังเจาะลงจังซี่แม่
โอ้ย จังได๋ว่าพ่อปวดโอ้ยน้ำตาแตก
น้ำตาแตก
รู้ตัวเด้อ
เออ
นวดต้องเข้าแล้ว
เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวยังว่า
นวดต้องเข้าแล้วแหละ
ผู้ใดสิพาไปนวดก็มาไปเด้อ
เด้อไผสิพาไป
บ่รอดเด้อ
มาแรงนี่ครับบอยกันเนื้อเต็มบิ๊กๆเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวยายพวงมันนวดให้คุณว่า
โอ้ยอันนั้นจ้ะ
อ๋อแม่พวงหรือแม่เจย
ขออนุญาต
ไอ้ยายเจยยายพวงนวด
โอ้อันนั้นนวดบาดใดนี่ข่อยเจ็บคิงมา2อาทิตย์
แม่เจยบ่
ไปบ่ได้เลย ไปบ่เป็น มันก็คนละมือเนาะ
มันนั่น
คนละเนื้อมือไหม
ยังล่ะนี่
เฮ้ยจะได้นวด
สิได้นวดเอาละค่ะ
เอาน้ำ
สิได้นวดเอาละ
เข้าน้
เอาน้ำ
เขาน้ำปั่นไก่วะ
โอ้
เขาน้ำปั่นไก่
เห็นพอเมื่อยคือส่งสายใจทะละทาง
โอ้ยบ่ได้สายใจยิ้มแง่ๆอยู่ ยิ้มแง่ๆอยู่เด้
เอาว่าเลยลูก
บ่ได้ยิ้ม <laughs> นี่ยิ้มแง่ๆอยู่
มาเบิ่งเอาพอแน่
กินแล้วบ่
คือพาพ่อเฮ็ดไปทั่วไปทิพย์เนี่ย
มาหอมแก้มพ่อแน่
มันเลี้ยวไปแล้วบ่มันเลี้ยวไปแล้วอ่อนไหมอ่อนไหมบ่
ว่าหันสร้างทุกมาสิเมื่อ
นั่น
บ้านในทางหัวหน้าผู้หญิงว่า อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฮู้ว่าปีนี้ วงเฮาสิมีหยังเพิ่มเติมมาสั่นพี่น้อง
เออเอา
สร้างทุกข์ก็เลยอยากมา มาหาผู้ใหญ่บ้านว่า
เอา
มาเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เชื่อหยัง
ปีนี้วงเพชรลำเพลินจะมีสลิงพี่น้องสลิงโหนสร้างทุกเวทให้ครับ ปีนี้คือ
โอ้โหจากไสไปไส
ร้อยจากฟังพี่มาฟังพี่ละ
สิ
เออเหมือนทุกวงพี่น้องคือทางหัวหน้าผู้หญิงบอกว่า
เอ้า
ไปรายงานผู้ใหญ่บ้านได้มาท่านเออ
โอ้
ไปเซอร์ไพรส์ในอำไว้ว่าสาอำไว้
ตอนแรกอำไปอยู่ว่าสิว่าบอกวันนี้เอาไปมากก็เลยว่ากัน
ถือหอมแก้มเดียวเศร้าเอา
เออ
เอ้ยไข่ออกเลยวะ
โอ้ยเนาะ
จัดไป
คือหอมแก้มมาเดียว
ถือของแก้มเลยค่ายเลยพี่น้องค่ายเลย
ปานมาค่ายตะขาบ
เออครับ
เออ
แต่ว่าตอนนี้คือ หลังจากไล่นี่พี่น้องก็จะเห็น
ปฏิบัติการเลย
ปฏิบัติการ ก็จะเสร็จ ท่าน ก่อนเปิดวงพี่น้องครับผม
เอากับเวลาอยู่เดือนหนึงพอดี
มีเวลาอยู่เดือนหนึ่งครับ
เอาสิ20 25มื้อไปเอาแบบ
ครับ
รวดเร็วเลย
เต็มที่รวดเร็วครับสายจวดที่แล้วครับ
พรุ่งนี้คุณลุงก็จะมาทำตรง
แมนครับ
เสริมกันคุยกันไว้
พรุ่งนี้ช่างทุกที่ไม่เห็นมองเสริมพี่น้องให้พี่น้องที่ตามมืออื่นเนาะว่าทางทุกที่เสริมมองใดแมนเขาเสริมตรงไหนกันมาอีกคือความสวยงามของเวทีเนาะ
ใช่
เอาตามนั้นแหละเนาะ
จวดสร้างสุขสายจวดโอ้ยสมซื้อไว้
นี่ก็ว่างามเร็ว
สมกับใส่น้ำสกุลสายจวดอยู่
เสริมพรุ่งนี้เสริม
โอเคโอเค
โอ้
โอเคครับพรุ่งนี้เจอกัน
หนูจะได้ขี่สลิงออกมาเราเพลง
ปีนี้พอดีว่ามันลุงมันนี่แม่บอกลุงมันนี่แม่บอก ปีนี้จะไม่ให้คำล่าเดินออกมานะ
เออ
จะให้นางโหนสลิงลงมาให้สลิงลงมาส่งนางกลางเวทีเลย
แม่นั่นอยู่ไก่โกสูงเนาะ
ตึบ
ก็เสียขั้นว่า
ลงมายืนเลย
มุข่อยดิ
แล้วก็จะ
เดี๋ยว
เดียวก็จะให้แบบ
อย่าบอกเด้อว่าเด้ออย่าบอกเด้อว่าให้โหนเสียเข่า
อันนี้ก็จะให้เห็นสลิงแบบว่าโยนเอาไหม
โอลนซ่าตัวนั้น
ตองตึบ
แล้วแต่สิว่า
แล้วก็จะเอาปีกให้เพราะว่าปีนี้สโลแกนของเราก็เพชรติดปีกด้วย
เอาปีกหรือเอายังเป็นวงกลมกระหัง
โอ้ยอย่าว่าเอากระด้ง
กระโดง
โอ้ปีกให้ลูกใส่ซะปีกอะปีกติดเพชรติดปีกแต่ว่าพ่อเขาจะเอากระด้งให้คนละใบคนละคู่
กระด้งกับสากตำเขาไปสั่นไหม
มือไม่อยู่
ว่า
บินออกมาเลย
ตัดมือไม่อยู่
บินออกมาแบบ
หายาก
แบบโกโก้เลย
พี่น้องครับ
เฮ็ดจังไหนบ่จังสิย่างเข้าไปในบ้านได้นี่เบิ่งส่งหรือย่างได้บ่นั่น
ตอนนี้เหลืออยู่พันเกือบ1,700ครับ
โอ้ขอบคุณน้องทุกคน
พอเมื่อยบ่
เศร้าเมย์เนี่ย
บอสร่างกับเมื่อยแล้วเป็นไงแม่บอกว่าให้เอาสากับกระดง
เอาไปต่อเฮาไปใส่
ไปต่อไปไสแล่นอยู่บ่พ่อ
เลี้ยนกลับบ่นี่พ่อ
แล่นบ่
แม่ก็ให้พ่อปีก
แต่ทาง
เอามาเอาโหลหน่อยเด้อเอามาเอาโหลหน่อยเด้อ
พ่อพี่ได้ดีเอา
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ ว่าเฮามาเมียบัดนี้
โอ้นี่
โอ้
จักหน่อยก็จะได้ลงไล่
เอาลงเลยตัวขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เขามาชมเฮ็ดให้เราเด้อขอบคุณพี่น้องที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ร้านแตกของหอบฝันทำพงครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ให้พี่น้องได้เบิ่งในแง่ขอบคุณพี่น้องฟังใส่ฟังขวาพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศขอบคุณพลังบวกขอบคุณกำลังใจพี่น้องสุขุสุคนขอบคุณนะครับทีมงานทีมลำเพื่อนสุขุสุคนนะครับฝากเด้อพี่น้องฝากเชียร์ฝากแชร์หอบฝันคำโขงบ่ป๋าจากเตือบ่ป๋าจากเตือหอบฝันคำโขงเพชรลำเพิ่นรถแห่เพชรลำเพิ่นขอบคุณเมื่อวานนี้อีกครั้งหนึ่งในไลน์นี้เนาะขอบคุณเจ้าทั้ง
ตั้งมา
ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับเพชรบูรณ์เจ้าภาพนะครับ วันลอยกระทงปี 67 ครับโอ้ยนมัสการกับขอบกราบขอบคุณนะครับล็อกคิวไว้แล้วนะครับเพิ่นก็เอาเสบียงอาหารมานะครับมอบส่งให้กับลูกหลานขอบถือว่าเป็นความเมตตาเป็นมหากรุณาธิคุณบุละ
บักฮวง10 ถุง
บักกงบักเขือบักพวกพักนั่งอ่างยาแล้วครับเพิ่น
ผักพวกหยังหลายๆอย่าง
ผักกะหล่ำผักบัว
ขอบคุณเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเซียวเด้อเซียวทั้งพุนละอำเภอหนองเรือหนองแกนะครับรถแห่นะครับเพชรลำเพลินนะครับรถแห่เพชรลำเพลินสองเซียวนะครับแล้วก็ในวันที่ 12 นะครับในวันที่ 12 เมษายน 67 ครับเดี๋ยวรอทำสัญญาครับขอบคุณหลายๆเพิ่นให้ลงคิวไว้แล้วเมื่อนี้ล่ะก็ทักมาภาคบายอยู่บ้านน้องอยู่หนองแก่พุ่นนะครับขอบคุณรถแห่และก็หลายๆท่านที่นะครับจองไว้นะครับตัดสินใจได้เลยนะครับทั้งวงใหญ่ทั้งรถแห่ครับขอบคุณครับพี่น้องโชคดีมีชัยสุขูสุขคนกินข้าวแรงนอนหลับฝันดีสุขูสุขคนพ่อกันช่องรักประมาณช่วงจัก2 ทุ่มกว่าเนาะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เซ็กว่าบ่ขนาดเมื่อยยังมากเว้าอยู่พอเฮา
เออ ชีวิตจิตใจเราล่ะ
ตั้งสติก่อนที่พ่อ
ชีวิตจิตใจเอาอย่าฟ้าวตีพ่อคือว่าหลังวันที่2อันนั้นอยู่
ต้องยังมีอยู่ติ
หลังวันที่2อยู่เอ้ยไปแล้วบ้านนี้
ไม่
ไปอ่อนหลอนเลย
ไม่กลับมา
เลี้ยงเขา
เป็นหยังเนี่ย
โอ้
เกิน
ไปไปได้ละมามามา
ไปแล้วพี่น้อง
นึกว่ามันไล่แล้วแล้ว
นึกลงแต่ไรเจ้าของแต่เรื่องมาถ่ายคลิปอยู่มัน
เหมือนอยากจะบอกว่าเออกำลังสิเว้านะโอ้ยังอยู่ติโอ้ยยังบ่ยัง
มียังก็แม่
ยังอยู่แต่สั่น
มีแต่มาดว่ามียังก็
มีแต่หมาดบ่มีมือ
แต่หมาดบ่มีมือ
ไม่มีแต่หมาดบ่มีมือมันบ่ขึ้นเด้
แม่นอีหลีแม่ควนดำปื้อๆนั่นแหล้ว
มันบ่ขึ้นมันสิอยู่ค่าที่เห็นว่า บั้งไฟคันมือกับมาดบ่ คันมือกับมาดบ่ผสมใส่กันบ่ขึ้นเด้พี่น้องเฮา
ล่าสุดพ่อเล่นบั้งไฟฮู้จักฮอดบั้งไฟสู้
อันนี้ มือบ่มีมันก็สิจุดไฟใส่ก็สิสู้จวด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 
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ
ของเฮาอีกหน่อยหนึ่ง
วันที่ 2 ได้ยินว่าวันที่ 2 อัน
เฮ็ดหยัง
คัน 5,000 แตก ผู้ละ 25 รอบกับพ่อสุกพะนะ
เล่า 25 รอบกับพ่อใหญ่สุกข้อยกับพ่อใหญ่ดอนโกนหัวพุ้นเด้อ
แม่น
ข้อยสิบอกให้
เอาดีคือกันนี่ล่ะ บวชเลยก็ดี
เฮ้ย แซก บ่กินฮอดเอื้อยติ
บ่
แซกนี่ ไอ้กินฮอดมันก็ยังนี่แซก
จะแม่นสิไปจังหันซุมื้อซะ คันแม่นเจ้าบวชนี่
โอ้ย หาเว้าดีแท้
เอ้ย หลวงพี่ทรง
มันเป็นแนวดี
หลวงพี่ทรง
โอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ครับผมพี่น้องครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องครับ คลิปนี้ผู้ใดเบิ่งก็ให้พี่น้องมีความสุข ความเจริญ ร่ำๆ รวยๆ เจ็บหม่องใดปวดหม่องใดก็ให้ส่วงให้เซาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ หัวกิ่งไคใบบักกูดให้นำแหน่เด้อพี่น้องครับ กำลังใจสำคัญที่สุดพี่น้องครับ ขอบคุณครับ